สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณณวรีนารีรัตนราชกัญญาทรงบำเพ็ญพระราชกุศลถวายผ้าพระกฐินณวัดเบญจมบพิตรดุสิตวนาราม เวลา สิบห้านาฬิกาห้าสิบสามนาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณณวรีนารีรัตนราชกัญญาเสด็จแทนพระองค์ไปในการพระราชพิธีทรงบำเพ็ญพระราชกุศลถวายผ้าพระกฐินณวัดเบญจมบพิตรดุสิตวนารามเขตดุสิต วัดเบญจมบพิตรดุสิตวนารามเดิมเป็นวัดโบราณมีชื่อว่าวัดแหลมหรือวัดไทรทองไม่ปรากฏหลักฐานว่าสร้างในสมัยใดจนถึงปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยหกสิบเก้า ในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สาม จึงปรากฏชื่อขึ้นในประวัติศาสตร์ เมื่อเจ้าอนุวงศ์ผู้ครองนครเวียงจันทร์ประเทศราชของไทยได้ก่อการกบฏยกทัพมาตีไทย พระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมพระพิพิธโภคภูเบศรหรือพระองค์เจ้าพนมวันพระเจ้าลูกยาเธอในพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยกับเจ้าจอมศิลาต้นราชสกุลพนมวัน เป็นผู้บัญชาการกองทัพในส่วนการรักษาพระนครโดยทรงตั้งกองบัญชาการอยู่ในบริเวณวัดแหลมหรือวัดไทรทองนี้ เมื่อเสร็จสิ้นการปราบกบฏแล้วพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมพระพิพิธโภคภูเบศรพร้อมด้วยพระเชษฐภคินีพระคณิษฐภคินีและพระคณิษฐภาดารวมเจ้าจอมมารดาอีกสี่พระองค์ทรงบูรณปฏิสังขรณ์ขึ้นประมาณปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยเจ็ดสิบ ถึง สองพันสามร้อยเจ็ดสิบเอ็ด แล้วทรงสร้างพระเจดีย์ห้าองค์รายด้านหน้าวัดเป็นอนุสรณ์ต่อมาพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวพระราชทานนามว่าวัดเบญจมบพิตรมีความหมายว่าเจ้านายห้าพระองค์ทรงบูรณะขึ้นมา จากนั้นทรงหล่อพระพุทธรูปปางตรัสรู้ในโครงการสร้างโพธิมณฑลพุทธานุสรณ์สัตตมหาสถานเจ็ดปางเพื่อสนองพระราชปณิธานพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวและถวายเป็นพุทธบูชาแด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ซึ่งวัดเบญจมบพิตรดุสิตวนารามและพุทธศาสนิกชนร่วมกันดำเนินโครงการโพธิมณฑลสัตตมหาสถานเพื่อสืบสานพระราชดำริพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ด้วยมีพระราชปณิธานในการจัดสร้างปูชนียสถานที่สำคัญประจำวัดแห่งนี้ณบริเวณต้นพระศรีมหาโพธิ์ที่ทรงอัญเชิญหน่อมาทรงปลูกไว้หลังพระอุโบสถตั้งแต่ปี สองพันสี่ร้ สี่สิบสาม ซึ่งจะเป็นสถานที่จำลองพระพุทธโพธิญาณปางเสวยวิมุตติสุขของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า หลังจากตรัสรู้อนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณใต้ต้นศรีมหาโพธิ์ได้แก่ปางสมาธิรัตนบัลลังก์ปางถวายเนตรปางรัตนจงกรมเจดีย์ปางสมาธิเรือนแก้วปางห้ามมารปางนาคปรกและปางรับบาตรสตุก้อนสตุผงทั้งนี้เมื่อแล้วเสร็จจะเป็นสถานปฏิบัติธรรมแก่พุทธศาสนิกชนสมตามพระราชประสงค์พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้า